การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดราชบุรี งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในหลักสูตรรายวิชาที่ 3 ตะลอนทัวร์ทั่วราชบุรี หน่วยที่ 1 เมืองคูบัวมรดกศิลป์ ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้ โบราณสถานบ้านคูบัว เป็นชื่อของตำบลคูบัว อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี โดยเริ่มก่อสร้างและให้คนเข้าเยี่ยมชมโดยไม่เป็นทางการ ตั้งแต่พุทธศักราช 2548 โดยคณะผู้สูงอายุรวมตัวก่อการดี ก่อสร้างเพื่อเชิดชูเกียรติคุณของบรรพชนไทย ยวน ที่อยู่ในจังหวัดราชบุรี ให้เป็นที่รู้จักแก่ประชาชนทั่วไป พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นการต่อยอดให้ลูกหลานเยาวชนที่ได้สร้างสรรค์นวัตกรรมทางวัฒนธรรมขึ้นมาใหม่ ก่อสร้างตัวอาคาร2ชั้น กว้าง 18 เมตร ยาว 24 เมตร มีบริเวณโบราณสถานสมัยทวารวดี อยู่ใกล้เคียงติดกัน อายุประมาณ 2,400 ปี เป็นโบราณสถานองค์ใหญ่ ซึ่งกรมศิลปากรได้ไปขุดตกแต่งและขึ้นทะเบียนไว้ ในระหว่างพุทธศักราช 2504 ถึง 2506 อาคารจิตปาถภัณฑ์ จัดให้ชั้นล่างเป็นการเริ่มต้นเอาภูมิปัญญาของคนไทย สมัยทวารวดี ได้แก่ ศิลปะปูนปั้นดินเผาที่เป็นรูปบุคคล รูปภาพ รูปนาค และพระพุทธเจ้า จากที่กรมศิลปากรได้ทิ้งไว้นั้น เอามาตั้งแสดงไว้เป็นหนึ่งห้อง ซึ่งอีกห้องจะแสดงภูมิปัญญาของคนไทยยโนกเชียงแสน หรือคนล้านนาเมื่อประมาณ 200 ปีมาแล้ว เช่น วัตถุที่แสดงถึงการทำมาหากิน ที่อยู่อาศัยหลับนอน รวมถึงกิจกรรมพัฒนาชุมชนของคนรุ่นพ่อแม่ โดยใช้หุ่นขี้ผึ้งเป็นตัวสื่อในการแสดง วัดโขงสุวรรณคีรี มีลักษณะเป็นมูลเนินดิน คล้ายกับภูเขาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาโบราณสถานทั้งหมด เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สันนิษฐานว่าเป็นฐานของวิหารส่วนชั้นล่าง ก่อด้วยศิลาแลง โดยโบราณสถานหันหน้าไปทางทิศตะวันออก โบราณสถานเมืองคูบัว ประดิษฐานพระพุทธรูป3องค์ ที่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่า หลวงพ่อแดง แต่ปัจจุบันนี้เหลือเพียงแค่องค์เดียว ประดิษฐานอยู่ณวิหารภายในวัด เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ประจำวัดโขงสุวรรณคีรี ที่ชาวบ้านมักจะเคารพบูชากันมาก